ค่ะทุกคนคะไข่ลูกเขยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็โรยอีกครั้งหนึ่งด้วยหอมเจียวนะคะหอมๆเลยค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้ก็จะทำไข่ลูกเขยนะคะค่ะไข่ของเราก็ทอดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็มีผักชีนะคะมีหอมเจียวนะคะหอมแดงเจียวอันนี้รากผักชีกับหอมแดงนะคะตำรวมกันค่ะแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะวันนี้เราใช้สองช้อนโต๊ะค่ะ พริกทอด น้ำมะขามเกลือน้ำปลานะคะค่ะตอนนี้พร้อมแล้วที่จะทำนะคะค่ะเราก็ ตั้งขึ้นเลยนะคะ ตั้งกระทะขึ้นเลยค่ะ เราใส่กระทะไว้เลยเพราะว่าเขามีความเหนียวนะคะทุกคน เวลาตักออกจากกล่องแล้วมันติดช้อนนะคะนี่คือสองช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อนๆก็กะเอาได้ค่ะทำเยอะทำมากทำน้อยนะคะค่ะเราตำรากผักชีนะคะ กับหอมแดงนะคะรวมกันค่ะแล้วก็เอาลงไปนะคะเคี่ยวนะคะ กับน้ำตาลของเรานะคะทำให้น้ำซอสนะคะหอมนะคะ ค่ะใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนถึงปานกลางค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ใส่น้ำมะขามเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามไปหกช้อน เสร็จแล้วจะใส่น้ำปลา สามช้อนค่ะ ใส่เกลือไปประมาณ ปลายช้อนชาค่ะ โอเคเดี๋ยวให้เขาเดือดนะคะ เคี่ยวให้เขาแบบมีความข้นนะคะแล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะ วันนี้เราทำไข่แค่ห้าฟองค่ะทุกคน ทุกคนคะ พอน้ำตาลของเรานะคะ เริ่มงวดเริ่มเคี่ยวแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่หอมเลยนะคะ หอมเจียวของเราเอาใส่ไปประมาณ ครึ่งหนึ่งก็พอ นี่จะได้ความหอมนะคะของ หอมเจียวนะคะ แล้วก็หอมที่เราตำรวมกันกับรากผักชีนะคะ ทุกคน โอเคนี้ก็ได้แล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ก็จะหั่นไข่ของเรานะคะ เอามีดบางๆนะคะ หั่นลงไป นี่ ค่ะ ราดด้วยน้ำซอสนะคะทุกคน น้ำซอสหอมๆเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ ประดับนะคะด้วยผักชีนะคะ แล้วก็ พริก พริกทอดนะคะ นี่ค่ะ เวลาทานนะคะ ก็เคี้ยวกรุบๆนะคะ กับพริกทอดนะคะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ลูกเขยของเรา น่าทานไหม เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะทุกคน ค่ะ ไข่ลูกเขยของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ทุกคนคะ แล้วก็ โรยด้วยหอมเจียวอีกครั้งนะคะ ให้หอมๆกรอบๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือข้าวสวยนะคะ รับประทานพร้อมกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมาชิมนะคะทุกคน อืม น่าอร่อยไหม นี่ โอ้ น้ำลายไหลคุณผู้ชมคะ เมนูโปรด ชิมดูก่อน อืม กัดพริกก่อน อืม คุณผู้ชม อร่อยมาก เดี๋ยวเดี๋ยว อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง อืม อร่อย อร่อย หอมพริก หอมพริกทอด อร่อยกำลังดีเลยค่ะ น้ำราดของเขา หอมมากๆ อร่อยมากๆค่ะ คุณผู้ชมคะ สูตรนี้รับรองไปทำขายสบายเลย รวยเลย อร่อยสุดๆ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย แต่ทุกคนคะ เราก็ต้มไข่มานะคะ หกนาทีนะคะ เสร็จแล้วปิดไฟนะคะ เราจะย้ายไข่มาใส่น้ำเย็นนะคะ เราก็จะมาปอกไข่กันนะคะทุกคน ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะทอดไข่นะคะทุกคนค่ะ เราใช้น้ำมันเก่านะคะ น้ำมันที่เคยทอดไก่ปีกไก่มาแล้วนะคะ ถ้ามีน้ำมันใหม่ก็ทอดน้ำมันใหม่ค่ะ แต่นี่เสียดายก็ใช้ไปนะคะ ให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็เอาไข่ลงค่ะ คือไข่นี้ก็ต้องให้สะเด็ดน้ำนิดหนึ่งนะคะ กระดาษซับให้เขาแบบแห้งนิดนึง จะได้ไม่มีน้ำน้ำแล้วก็ไม่กระเด็นมากนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็ลงเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางนะคะ ค่ะ ต้องคอยคนเขานะคะ ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ ไข่ของเรานะคะ ก็ได้สี เป็นสีทองเนาะ ค่ะ เราก็ตักออกมาค่ะ ค่ะ เอา เอ่อ ทอดใส่หม้ออย่างเงี้ย มันหม้อเขาใบเล็กนะคะ ก็น้ำมันจะได้ท่วมนะคะ แล้วก็ไม่กระเด็นด้วยค่ะ ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็จะเจียวหอมนะคะ หอมแดงเราก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากเจียวเสร็จแล้วเราก็จะเอาพริกทอดตามไปเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเอาน้ำมันนะคะ ใส่กระทะนะคะ ก็เปิดไฟนะคะ ค่อนข้างตอนนี้กำลังร้อนนะคะ ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ ไฟอ่อนถึงปานกลางนะคะ ค่ะทุกคนคะ พอหอมนะคะ เริ่มเป็นสีเหลืองนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราจะเอาขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเขาความร้อนนะคะ จะทำให้เขาแบบสุกไปอีกนะคะ เราไม่ต้องให้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนก็พอค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะต่อเลยค่ะ ทอดพริกนะคะ นี่ค่ะหน้าตา โอเค พริกนี่จะคั่วเอาก็ได้ค่ะ ถ้าใครต้องการจะทอดก็ทอดตามใจเลยค่ะ